เราจะพาท่านผู้ชมไปดูการทำรังสร้างรังของหมูป่า เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าหมูป่าจะสร้างรังเพื่อที่จะคลอดลูก ครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่ชำนาญครับ ท่านเป็นเจ้าของหมู รังของหมูลักษณะเป็นยังไงครับพี่
เป็นผือ เอาผือ เพราะว่าเดี๋ยวนี้น้ำมันแห้งก็เลยเอาผือ เป็นรังใหญ่นะครับ
มันกัดเองเหรอวะ
ไปดูเองแล้วจะรู้เลยว่าใหญ่ขนาดไหน
แล้วถืออะไรไปให้มันกินน้ำครับ
มีลำครับแล้วก็น้ำนะครับ เพราะว่า
ลำอ่อน
นะครับลำ
มันไกล มันไกลแหล่งน้ำบ่ครับ
น้ำมันไกลน้ำแห้งครับน้ำแห้ง น้ำแห้งก็ต้องเอาน้ำมานำนะครับ ลูก
ตัวนี้คือร่องรอยของหมูป่าป่ะครับ
ดุดหากินหัวบัว
พี่ชำนาญบอกว่า อยู่ข้างหน้าเราจะเป็นรังหมู เป็นรังหมูป่าครับ ก็บอกว่าใกล้จะถึงแล้วล่ะ รังหมูป่าเป็นยังไง หมูป่าเนี่ยเขาออกลูกในรัง ผมเกิดมาผมก็ไม่เห็นว่ารังหมูเป็นยังไง ก็อยากจะดูแหละ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาดูด้วย ว่ารังหมูป่าเป็นยังไง แต่ถ้าไปหามันมันบ่ดุร้ายบ่ครับ มันบ่กัดเฮาบ่
บ่กัดครับ มันสิจำเจ้าของได้นะครับ
อันนี้คืออย่างนี้ร่องรอยอย่างนี้
หมูมันดุดหากินครับ มันแบบว่าหน้าแล้งมันบ่มีแนวกินมันดุดหาหัวบัว หาหอย ประมาณนี้แหละครับ มันอาหารมันน้อยนะช่วงนี้ครับ
พื้นที่ตรงนี้นะครับ หมู่บ้านท่าวัดก็คือเกษตรกรหลายๆท่าน ก็จะมีการส่งเสริมการเลี้ยงหมูป่า เป็นลักษณะของปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติ ตามพื้นที่สวน ตามพื้นที่ลุ่มน้ำที่ประชาชนมีพื้นที่ติดกับหนองหานครับเขาก็จะใช้พื้นที่ตรงนั้น เลี้ยงหมูป่าเลี้ยงเป็ด มาแล้วครับผมถึงละ ถึงแล้วนะครับ อยู่ขวาเลย
ตั้งดังใส่หู
โอ้
เห็นว่าหูมันเนี่ยมันเห็นหูปัน
เป็นสองทาง ตอนคลอดใหม่ๆจะปิดด้านใดด้านหนึง
ครับ
บ่ให้ลูกออก
นี่หอยมันกัดเองเลยได้เนี่ย
เอออยู่ข้างหน้าเลยนะครับนี่มาแล้วมาแล้ว
มาพี่มาพี่
ตอนดึกๆเขาก็จะพาลูกเขาเข้าไปนอนในรังนะครับนี่คือรังหมูป่า ลักษณะก็เหมือนรังหนู
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้
มันยอดมาก
ทุกเย็นพี่ชำนาญจะเอาลำมาให้ทุกวันใช่ไหมครับนี่
เอามาให้ทุกวันครับปกติ ถ้าหมูเราเฮาปล่อยในดอนนี่เฮาบ่ได้มาให้คู่มื้อ
ครับ
อาทิตย์นึงจะมาเทื่อนึงแต่นี่มันอากาศมันร้อนแล้วก็ฝนบ่ตกมันบ่มีน้ำกินก็ต้องลงมาส่งให้
มีลูกน้อยนะ
เพื่อหยังเพื่อน้ำนมมันจะได้ดีลูกจะได้แข็งแรงนะครับ
ครับผม
ลูกมันพอเราจะจับขายนี่นะครับเราต้องลงมาให้อาหารมันบ่อยๆ เพื่อเกิดการเคยชินแล้วเราก็จับง่ายนะครับ เพราะว่าหมูป่าเฮาเลี้ยงมันก็เชื่องนะครับ มันก็บ่แม่นว่าอย่างโหด ถ้าบ่แม่นเจ้าของมันก็ต้องระวังนะครับ
ถ้ามันอยู่ตามธรรมชาติแท้ๆนี่ มันหวงลูก มันมีโอกาส
หวงลูกครับ ถ้าเกิดเจ้าของบ่ไป อย่างชาวบ้านไปหาเห็ดครับ เมาแต่หม่นป่าหาลอดอุ้มนั่นลอดอุ้มนี่ไปพ้อมันพอดีมันก็กึกใส่ก็ต้องวิ่งแหละครับ ว่าถ้ามันกัดนะครับ หมูป่ามันสิกัด
มายัง
ก็ชาวบ้านท่าวัดนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ที่มีการเลี้ยงสัตว์ บ่ว่าจะเป็นวัวนะครับ ควายนะครับ แล้วก็หมูนะครับ หมูป่านี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ชาวบ้านเลี้ยงกันก็หลายหลายครอบครัวนะครับ ก็ทำเงินนะครับ คือว่าก็เป็นรายได้อย่างหนึ่งนะครับ หมูป่าก็เลี้ยงในเกาะดอนครับ เลี้ยงแบบปล่อยขึ้นนั่นนี่แหละครับ และก็แล้วแต่เป็นบางคนนะครับ ที่ลงมาให้อาหารกันนะครับ ให้แล้วแต่ไผสิมาให้ดุนะครับ หรือว่ามาบ่ดุนะครับ ก็คือแล้วแต่ของเจ้าของนะครับ ของผมนี่เลี้ยงไว้อยู่ห้าแม่นะครับ ห้าแม่ แม่พันธุ์นะครับ หมูนี่สิออกลูกอยู่ประมาณปีหนึ่งก็สองชุดนะครับ ชุดแม่หนึ่งก็ประมาณแปดโตถึง 12 นะครับ ถ้าหลายกว่าหั้นก็ลูกสิบ่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเฮาเลี้ยงปล่อยนะครับ เมื่อก่อนผมนี่มาให้อาหารนะครับ อย่างน้ำขึ้นนี่ทางเฮาย่างมาบ่ได้ มาลำบากก็บ่ได้ให้เลยครับ บ่ได้ให้อาหารนะครับ เวลาน้ำขึ้นนะครับ เฮาก็บ่ได้มาให้อาหารนะครับ ก็เป็นอาทิตย์หนึ่ง เมื่อใดว่างก็ลงมานะครับ เป็นอาทิตย์จึงได้มาให้อาหารเทื่อหนึ่ง บางคนก็จนลูกจนใหญ่นะครับ จึงลงมาค่อยจับนะครับ มาจับ
ครับ แล้วในส่วนของลูกมันเนี่ยเราขายตัวกี่บาทพี่
ตัวละ 500 ครับ
ขนาดนี้ 500 บ่
500 ครับ หมูอายุ 1 เดือนนะครับ อันปะนมแล้ว
แสดงว่าหมูคอกหนึ่งก็ทำรายได้ให้เรา 5,000 ถึง 6,000
5,000 นะครับ 5,000 6,000
การดูแลนี่ยากไหมครับ
บ่ยากครับ เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงปล่อยครับ ปล่อยในดอนนะครับ ชาวบ้านก็เอื้ออาทรให้กันนะครับ เบิ่งแยงให้กันนะครับ
ปัญหาลักขโมยเนี่ยบ่มี
บ่มีครับ บ่มีนะครับ ก็อย่างนะครับ หมูแม่หนึ่งกับบางตัวมันก็บ่แข็งแรง มันก็ต้องมีตัวบ่แข็งแรง ตัวแข็งแรงมันก็ลางมื้อไปบ่ทันแม่นะครับ ก็ไป ส่วนมากก็สิตายช่วงเวลาน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมดอนนะครับ น้ำท่วมหนักๆนะครับ แต่ว่าบางปีก็บ่เป็นหยังนะครับ
ครับ ครับ แล้วในส่วนของหมูนี่ มันเฮ็ดจั่งใดมันจะรู้จักเจ้าของครับ ทั้งๆที่เราเลี้ยงปล่อย
เมื่อก่อนก็มีชาวบ้านก็เลี้ยงมาหลายปีได้ครับ เอ้ย เป็นเจ้า 10 กว่าปีแล้วล่ะนะครับ ที่นั่น เมื่อก่อนจะทำสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ในหูนะครับ ตัดหู แกะหูซ้ายหูขวา มาหว่าง 5-6 ปีหลังนี่ เอามาปล่อยแล้วก็ ให้อยู่เลย แล้วก็มาให้อาหาร ตอนเฮาเอามาใหม่ต้องมาให้อาหารดุๆ นะครับ คือบ่อยๆ นั่นแหละนะครับ
เขาจะมีความคุ้นเคยกับเจ้าของ
คุ้นเคยกับเจ้าของแล้วก็
มันหากินตามธรรมชาติ อาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ค่อยไปให้อาหารก็มี
หากินตามธรรมชาติ อาหารของมัน
มีประมาณหอยเนาะ เวลาน้ำขึ้นมีหอย มีรากบัว มีรากไอ้ผือแบบเนี้ยนะ พวกไอ้หน่อไม้มันก็กิน หน่อไม้ในพื้นที่ดอนน่ะ มีหน่อไม้ มีหลายหลายอย่าง พื้นที่ที่มันเป็นของธรรมชาตินะ มันลดต้นทุนการผลิต <laughs> ประมาณนี้ ลดค่าใช้จ่าย
จอร์จ
หมู่บ้านเราประมาณนี้นะ
ยอดมาก